สวัสดีครับ วันนี้เพจ P.A.NAVIGATOR นะครับ เนื่องจากว่ามีลูกค้าสอบถามมาเยอะว่า ทำไมของที่สินค้าของที่ร้านระหว่างรุ่น TQ8 และรุ่น TQ9 และรุ่น TQ8 Upgrade และรุ่น TQ9 Upgrade ทำไมในส่วนของหน้าจอ 10 นิ้วจึงถูกกว่า 9 นิ้วนะครับผมนะฮะก็ในเมื่อเป็นสินค้าล็อตใหม่นะครับผมแล้วอาจจะมีบางที่นะครับได้ระบุว่าตัวหน้าจอของกล่องล็อตใหม่ที่เป็นเนี้ยนะครับผมระบุเป็น 2K นะครับแล้วขนาดหน้าจอถ้าเป็น 10 นิ้วก็จะขยายเป็น 9จะเป็น 10.2 หรือ 9 ก็จะเป็น 9.2 วันนี้แอดมินก็ นะครับก็ขอมาตอบโจทย์ตอบคำถามลูกค้าด้วยการทดสอบจริงให้เห็นเลยนะครับอันดับแรกก่อนนะครับซ้ายมือนะครับที่แอดมินหยิบมานะครับจะเป็นจอรุ่น TQ8 นะครับผมนะเป็นตัวล็อตใหม่นะครับเป็นตัวล็อตใหม่กล่องสีขาวตามนี้นะครับผมเป็นตัวล็อตใหม่กล่องสีขาวนะครับกับตัวทางขวามือก็จะเป็นรุ่น TQ9 ก็จะเป็นตัวล็อตใหม่กล่องสีขาวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสาเหตุที่เฟิร์มแวร์ไม่เหมือนกับหน้ากล่องหรือไม่เหมือนกับร้านอื่นเพราะว่าแอดมินได้ทำการทำเฟิร์มแวร์ตัวนี้ออกมาให้ลูกค้าได้ใช้งานเพราะว่าตัวนี้มันใช้งานง่ายกว่า UI interface ที่เป็นแบบนี้นะครับซึ่งแอดมินก็จะพูดอยู่เสมอนะครับผมเพราะตัวนี้มันเปลี่ยนธีมได้ด้วยนะครับผมใช้งานง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะทีนี้ หน้ากล่องได้ระบุว่าเป็นหน้าจอ 2K แล้วก็ จากบางเพจระบุว่า10 นิ้วจะเป็น 10.2 9 นิ้วเป็น 9.2 นะครับเดี๋ยวแอดมินทำการทดสอบให้ดูเลยนะครับผมโดยการหยิบไม้บรรทัดมาวัดให้เห็นนะครับผมนะเอาเฉพาะ 10 นิ้วก่อนนะครับวัดตรงเส้นทะแยงมุมของตัวหน้าจอนะครับนะฮะไปจนถึงขอบซ้ายบนนะครับ ตรงที่แอดมินจิ้มเห็นไหมครับผมยังเป็น 10 นิ้วเท่าเดิมนะครับผมยังเป็น 10 นิ้วเท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับผมนะฮะในฝั่ง 10 นิ้วทีนี้มาดูฝั่ง 9 นิ้วบ้างนะครับผม แต่ทีนี้นะครับ 9 นิ้วนะครับได้มีการขยายออกมาเป็น นิดนึงครับผมเป็น 9.2 นะครับผมนะฮะก็ตรงตามคอนเซปต์นะครับคือรุ่นอัปเกรดนะครับ 9 นิ้วจะขยายมาเป็น 9.2 และ 10 นิ้วก็ยังเป็นตัวเดิมดังนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมสินค้าของที่ร้านแอดมินนะครับตัว 9 นิ้วจึงเป็นรุ่นอัปเกรดแล้วแต่ในส่วนของฝั่ง 10 นิ้วยังเป็นตัวเดิมเพราะว่าแอดมินได้ทำการติดต่อกับผู้ผลิตแล้วว่า มันไม่มีการเปลี่ยนดังนั้นผมต้องขายราคา original นะครับเขาก็ปรับราคามาให้ทางร้านเราเนาะนะครับผมนะฮะซึ่งทีนี้มาดูในส่วนของCPU Z กันบ้างว่า ในเมื่อ 10 นิ้วยังเป็นตัวเดิม นะครับแต่หน้ากล่องระบุว่า 2K ความละเอียดของหน้าจอคือ 1280 x 800 อันนี้คือ 1K นะครับ แล้วก็ฝั่งที่มันขยายออกมาที่เป็นรุ่นอัปเกรดแล้วนะครับ จะขยายออกมานิดนึงนะครับความละเอียดก็เพิ่มขึ้นเป็น 1360 x 800 แต่ก็ยังอยู่ในระดับ 1K นะครับดังนั้นทั้ง 2 ตัวแอดมินยังสรุปว่าเป็น 1K นะครับยังไม่ใช่ 2K นะครับผมนะฮะแต่ก็ นะฮะส่วน CPU ก็ยังเป็น CPU ตัวเดิมนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับผมยังเป็น Snapdragon 450 1.8 GB เท่าเดิมนะครับผมถ้าเป็นตัว TQ8 หรือจะเป็น TQ8 Upgrade ก็ยังเป็น RAM 3 แต่ถ้าเป็น TQ9 หรือ TQ9 Upgrade ก็ยังเป็น RAM 4นะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลที่แอดมินทำการอัปเดตให้ลูกค้านะครับผมนะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับผมนะฮะน่าจะมีประโยชน์ให้กับลูกค้าบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ที่แอดมินทำการสรุปนะครับผมก็ เป็นการอัปเกรดใน อัปเดตข้อมูลในช่วงนะครับประมาณวันที่ 9 ของเดือนมกราคม 2525 นะครับ ซึ่งในรอบต่อๆไปอาจจะมีการอัปเกรดทั้ง 10 นิ้วแล้วก็ได้นะครับ แต่วันนี้ก็คือณวันนี้กับรถใหม่ที่แอดมินได้มานะครับผมก็ยังเป็นตัวประมาณนี้ ดังนั้นจึงสาเหตุว่าถ้าเป็นรุ่น TQ8 และรุ่น TQ9 นะครับผมนะครับยังเป็น 1K เท่าเดิม แต่เฉพาะรุ่น 9 นิ้วเท่านั้นที่มีการขยายหน้าจอขึ้นมานิดนึง แต่ 10 นิ้วยังเป็นตัว original นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์บ้างกับลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ